นะชิมมังดู
ไม่กิน
ชิมมังดู
กินดิบ
อร่อย
ถ้าสิติดใจด้วยนะ
รับประกันเลยแหละ
กินดิบกินต้ม ยำเนาะ
อ๋อม
หอมอร่อยมากนะวินโดว์
อ่า
ไปน้ำผมก็ครับไปเช็คมาแล้ว
อะไรนะพี่วินโดว์แต่หนูรอไข่หนูอยู่
มั่วละแกะ
เขาต้มไข่อยู่
กระป๋องฟ้าอีซิมันบาดมือ เจ็บ
เจ
นี่
โอ้ยเนาะ
มั่วให้แกะกระป๋องฟ้าโออิชิ
อ่าคือว่าเขาแกะเอง
มันเก็บมาได้
หมูมีงูใส่
ไม่ยิง
ว่าเขาแกะอะไรแล้วแกะเขา
แมน
เว้นมาเขาเหรอเนาะ
บ่แมน บาดมือเลยที่ว่ามันเป็นกระป๋องคือจางเบียร์นะ
เออ เสียเรียกเล็กน้อยเพื่อ
คือผู้สาวตี
<laughs> อืม ฝีมือใช้ได้ อร่อยด้วย
ปกติรสเกลือความเด้
ก็บอกแล้วแม่ทำอะไร
บ้าบ้าบ้าหลาย
ก็บอกแล้วแม่ทำอะไร
ไม่ไม่ก็ได้
อืมแม่ทำอร่อยเนาะ
ผู้จักอยู่เด้อ
แม่ใส่เครื่องปรุงเลยแม่คะ
กินน้ำ กินน้ำมูเขาเขาจะเอาใจตัวเองไม่ได้
แม่ใส่อะไรเข้าไปคะเธอทำไมมันอร่อยครับ
มักแบบมัน
เออวินโดว์อร่อยไหมวินโดว์พูด
อืม
ครับได้เจอของมัน
อ่า
เห็นไหม แม่ใส่พริก คั่วนิดหน่อยนะอ่อมน่ะใส่สูตรของแม่
อร่อยไหมพี่โด
อย่าว่ารสเกลือความต้องว่าผงชูรสความน่ะ
อร่อย
ผงชูรสความเฮ้ยค่อยถูกนะพี่ใหม่ อย่าพูดเกลือ ไม่สุภาพเลย
ว่ากินจุเทื่อนึงรสเกลือความกับรสพริกโอ้โหเกือบตาย
หนูว่าหนูอย่าไปล่าหอยอีกอ่ะ
โอ้ยแจ้วอันนั้นแจ้วมันโล่มันโล่
หนูว่าอย่าไปล่าหอยอีก
โอ้มันนี่
โอ้
มาอูดมันคือดูแทะล้างเลย
ฝนมันตกจะไปมันหนาว
ฮะ
ไปบอกพ่อมากินไปอุ่นไป
เอ้าลืมเวลาอ๋อ
เธอลืมพอลุงออฟเธอคุณละเธอไม่ได้ลืมแต่เวลาหรอ
ต้องกินไปเนี่ย
บ่เธอไม่เคยกินข้าวเช้าดอก
เฮ้ย
เราได้รถ
เธอกินแต่ยอด
หมอหน้าดีกว่าหมอหน้าเกาะ และ
อันแนวยิ่งกับสงสัยเบิร์ดเนาะ
โบเลอร์แล้วก็หนี
ไอ้ไม่ไอ้ไม่ก็ไปซื้อน้ำรถ เราก็ให้อยู่แต่บ่ให้หลายเลย
เป็นไงเต้ ไปให้เต้เป็นไงพี่โด
ตับ
อร่อย
ตับก็ได้น้อยเด้
อร่อยมากไหม
เพิ่นบ่ให้หลายคือไอ้ไม่เด้
อร่อยมากหรืออร่อยน้อย
อร่อยมากฝีมือแม่
เดี๋ยวกิน อืม
แค่หนูก็นั่งแบบนี้แหละ
โอ้มือแซ่บมือแซ่บ
อืม
รสเกลือบ่มา
เขาบอกว่าอะไร
ไม่ดีไม่ดีกินกับข้าวอร่อยเยี่ยม
แม่ แม่ทำอาหารอร่อยเลย
โอ้ยรถเกินนั่นแจ้วร้อยไม่ก็ว่าบาปเป็นไร มันโล่ลง น้ำปลาโล่ลงมือน่ะ โอ้ยเขาก็ไม่ได้ขายกับข้าวสิคะเขาเป็นแม่ค้านะคุณถ้าทำเค็มน่ะ ว่าวบาปหลาย
อ่ะ หืม
เป็นไงพี่โด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
ไม่บาปไม่หวาน
กระเป๋า
อืม ฝนกับทำท่าสิตกอยู่บ่ตกจักเที่ย
อืม
จนว่าดอกไม้สิตายเหี่ยว
อืม
มันดิ้นอยู่ว่ามัน
อันนี้ก็แยกจะอยู่ผมมันกินหัวมันยังเลยอ่ะ
พี่โด เจ๊กับผัดแล้วเป็นไง
ก็อยากอยากรู้เหรอ
เพราะ
อยากรู้ลองกินสิอ่ะ
ไม่หมายถึงโอ้พี่โด เป็นไงกินผัดแล้วก็จิ้ม
ไม่รู้อ่ะ
พอมี
เอาเหรอ
ชิมดูชิมดู
โอ้
เนี่ยอันนี้ไม่เผ็ด กินแล้วอร่อยหวานเลยกินกับอันเนี้ย
ว่าตัวมันกิน มันฉลาดจะได้ดูมันบริซื้อเธอเด้อ
โอ้
หนีดีกว่า
พริกได้การ
เออลูกโดด ไม่ใช่ทำลูกโดดไหมคะ
ก็อยู่นะตัวเดือนหนึ่งว่าหมักแล้วมันมันสีหวาน
อ่ะอีกหน่อยหนึ่ง
ได้ไหมโอ้ยไม่ได้ สงสัยมันกระทะมันติดใส่น้ำมันน้อยเกินแน่ โดโดดู ถ้าไม่ใช่เชฟทำไม่ได้
อืม
เอา
มันติดเฉยๆปกติแล้วไม่ต้องทำได้ แม่ทำประจำพริกไข่อยู่ในกระทะ
มื่อนี้ พี่โดยไปกับใครครับ
ไปกับพ่อใหม่
จะไปนครถม สามพราน
กินได้เยอะครับ โอ้ได้กำไรมาใช่ปะ
อ่าก็ไม่ทางเรา
พี่วิโด
อืม
ผู้สาวให้
พี่วิโด พี่วิโด
ผู้สาวให้
บิลล่ามันเดินอันนี้
อ่าเดินไปด้วยอืม
บิลล่ามันบิลล่ามันเดินอันนี้เนี่ย บิลล่ามันเดินอันนี้ ทำไมพี่บอกบิลล่าแล้วว่าอย่าดื้อ
อืม
บิลล่าอย่าดื้อ เอ้าบิลล่ามันกิน
อ่า
อ่ะ
อะไร
อืมเอาโอเค อืมดึกเก่าดึก
มันอมหยังทำไมเนี่ย
ไม่ใหญ่เลย
อมอะไร
ตายหยังอยู่ใต้ตา
ไข่ดาวแล้วแม่
เขา
นี่ละนี่ละอย่าไหลเรื่องไข่นี้ก็ได้อย่าดาวอย่าเดือเถอะ
พ่อไม่กินหยัง
กินเขานี่แหละกินรสอืม
อ๋อกินหมักแตง
โตจะมา
กินแล้วก็ยำมาค่ายคือเก่าหั่นนะ
อืมกินหมักแตง
พี่ขอออกมาพี่นะ
มึงมึงแม่ที่ไปหนังปอนมันอยู่คุณ
อ่ะ โอ้ยอาหารหลายๆอยากกินทอดไก่ติ
เออ
ดี
ดีบ่เปลืองตี
เอา
เอ้ามันวะ
จักจะเอาไหมทำไม
หึแล้วนี่ก็อยากกินด้วยกันวะเนี่ย
เอออย่ากินละเนาะว่า
อ้ำ
อืม
ลิ้นมันนั่นเป็นหยังบ่จักดันออกอย่างเดียว
อ้าวเข้าละ
มันร้อนอยู่นะลูก
เอาแล้ว
ต้องเช็คก่อน
เรื่อง
อืม
คิวซี
เราแหวเปลี่ยนเครื่อง
อืม เป็นได้ฝีมือผ่านอยู่บ่
ผ่าน
แซ่บบ่ ตื่นมากกว่ามาเฮ็ดเนาะ
รายการย่อมมาพริกนี่ แต่ว่าถือลูกเพชรกับเพชรดีเลยเว้ย
มันมันเบิดแล้วบ่
ดูโดดอยู่นี่ล่ะอยู่รีสอร์ทน่ะ
นั่นแหละ
ไปเก็บมา อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด ไออุ่นโอ้ยกองที่หลุม
ยัง
มันหยัง
เผ็ด
มึงจักว่ามันผิดกับบ่
กูมักเผ็ด
อืมอืม
เริ่มไปไงบ้าง
อีนายอยากได้ป่ะ
อร่อยไหม
อืม
<laughs>
มันสิแตก
แต่หนูดูหน้าก่อนนะ
ตั้งหนาก็มี
ไปอีบัตเตอร์
แล้วใคร
มันมีหยาบอันนี้ ขาวๆเลย
มาม่า
ยำยำมาใครสิเนี่ย
ยามใดที่ว่าบ่กินดิบน่ะบ่เหลือ
ดูกินน้ำ
บ่
กินหรือเปล่า
ส่งทีม
รสชาติเป็นไง
เดือดไหลแต่เขา
อร่อย
จัก
ต้องไว้ยา
อืม
เออกูตั้งเซียวนี่เฮ้ย
กินยังมาวะคืออิ่มวะไม่ได้กินหยัง
เมียพี่โด
อืมอืม มันถ่ายแจ๊บ
มันจะขีดแบบดู
พี่โดสัมผัสหน่อยอะไรเยอะหรือว่าไม่อะไรเยอะ
เดี๋ยวใส่เขาน้ำไม่ละเนาะ
อืม
อะไรน้อยหรือว่าอะไรเยอะพี่โด
มา ถ้าใครมาจังหน่อย
บาดานะพี่โดเลือด
อืม เขาเจ้าให้เรานะ
อะไรเยอะ
ไม่เอาอะไร
พี่โดอะไรเยอะหรือว่าอร่อยน้อย
มันจะบ่แซ่บหม้องมึงเว้าอยู่นี่ล่ะ
ดู
ก็บอกว่าอร่อยเยอะหรือว่าอร่อยน้อย
แซ่บหลาย
เอออย่าสอกกูไรเจ๊
เอ๊ะ
พอแล้วทีนี้
โอ้มักตอดไข่กินแล้วอาบน้ำเลยนะจ๊ะ
อืม
ใช่ไหมจ๊ะ
วิลล่าเป็นนครถมไหม
โอ้ยอยากเตียงห่วงเลย เบิดเบิดรถแต่บ่เป็นธรรมดา
ไม่อยู่แล้ว มันบ่นอนเลยเหรอจี
ถังดิเอาถังน้ำจอย
รถสิตันอืม
แต่บ่จักบ่ได้แนมมึงเมื่อคืน
ซื้อไหมอิชิตัน
เขามีแล้วนะปั๊ม ไอ้
เขามีพวกรถไถมีอยู่แล้ว
พวกรถไถที่เขามีรถไถ
อืม
มันของอยู่ดีอยู่
แค่หนูเปิดประตูทิ้งไว้ด้วย
อาจอยเรามาบ้านมา
ทางที่เขาใส่อยู่แล้วไหม
อ๋อ
บ่อีน่ะจ้ะ
เราเอาที่กระยุทธบอกงานไอ้จอย
แม่
ดีแล้วนะ บริษัท
แม่
แมนอืมอืม
แมน
นางอ้วนเนี่ย
อืมอีกอีกอีก
จับแกงครับมึง
อู้
เก่งเก
ประมา ณ
อืมเก่
งเก่ง
ง อืมเก่งเก่งอืม
เก่ง <laughs> แต่มักย่องเลย
อืม มันก็หูจักเนาะ
เรือ
น่ะ
ทำแบบเรือมะ
ค่อยฝากเอา แต่ว่าเนื้อนิ่มๆไหม
อืมมันเนื้อ
เนื้อเมื่อคืนนี่แซ่บ
บิลล่า
เนาะ
บิลล่า
ๆแต่ว่าตับ
ทำแบบนี้ได้ไหม
ได้เพียสดอยู่บ่
ทำแบบนี้ได้ไหม
ได้ครอบเดียวจุ่มค่อยไปเอง
อ๋อก็ได้ประมาณนั้นแหละ
ทำแบบนี้ได้ไหม
ถ้าไปกับเจ้าได้สองอัน
เอาว่าสี่
แซ่บ
ขึ้นบนอนง่ายมันจะออกมามัน
ได้เนื้อได้ตับกันหน่อย
มันจะยินเสียงซุ่มนี่
ได้อัน
มาเอาแน่
แล้วปาดมาเปะมันบอกแล้วปาดเอาอีของไอ้ใหม่นี่ปาดมาเปะให้เลยแต่ตุ้งพลอยแล้วปาดเอาอี
มันจะออกมาว่ะ
เอ้า มันก็ลูกคนลูกค้าคนหลายคนเนาะเพิ่นสิเอาใจทุกคนบ่ได้
อืม
อันนี้พิเศษซื่อๆ
อืม
อื่นอื่น
สวัสดีจ้าพ่อ ไม่เฮิน
ฮะไม่ใช่
ย่าขยับกองอุ่น
เก่งนะเก่งนะเก
ไง่
งเก่งเร็วเก่ง
<laughs> ขยับเป็นหยัง
เก
หันไปใส่บัก่ดู
งเก่ง
อืม
ตบมือตบมือเก่งเร็วเก่
เก
ง
ม
เออ
แต่เห็นมิลล่าไหมเห็นมิลล่าไหม
เห็น
อาหารมาเห็นมิลล่าหน่อย
เห็น
เอ
เห็นอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ
ใครไปละ
เห็นปิล่าอยู่
โอ้อีลากินข้าวแสดงว่า แซ่บเลยเนาะทอดไข่กะ
แซ่บมันบ่เคยกินเด้นี่ปกติบ่กินเด้นี่
บ่ อันนั้นนะปกติมันคือบ่กิน
เห็นหมูไหลแล้วเห็น
คนหลายบ่
เก่งซื่อ
หมูไหล
แต่ว่าบ่ยำคือเก่าหั่นล่ะ
อมจิ
อื่นเลย
บ่
ลิเลียลืดโกงข้ออื่นบ่คักหายาเม็ดอื่นนะ
แต่พ่อมันจังแต่พ่อมันจังระบายเนี่ย
อืม
อืม จังหน่อยบ่ยำอย่าเฮ็ดกล้องที่ล้มเนาะหันกล้องล้มให้วินโดว์ตีเลยนะ
โอ้โอ้ข้างเฮียใช่ไหม
ให้วินโดว์สังหารอยู่นะ วินโดว์มือสังหารนะเนี่ย
เรียกร้องความสนใจดีๆผู้ใดว่าสนใจแล้วก็หัวมงมัน
เป็นไงพี่โด
อุ่นอุ่น
กระจกมงเสา
อุ่น
ฮะ
ทั้งหมด
นี่คือการวินโดว์วะ
หมื่นเก้าได้ตอนนั้นอุ่น
อืม อืม
<laughs> มีจักอยู่ว่าเงินหมื่นเก้าจักว่า
เสียแล้วซื้อทันให้ทันทีนะจี
ก่อนหนึ่งกับอีกเก้าใบ
<laughs> อันนี้ก็น่ากลมเข้าด้วยกัน
โอ้ยสิมาใช่ล่ะอู้ยกล่องอุ้งหยอก
แสดงว่าทอดไข่อร่อยเออ อืมไข่อร่อย
กินแล้วพา กินแล้วพาลงน้ำนะ
อย่าบังอย่าบัง
อาบโดนมันสุ่ม
นุ่งกับว่าปูนบอก
ห่วงกล่องข้างหลัง
ให้หนูทำแบบนี้
ห่วงกองตะบอุ่น
บ่ต้องเฮ็ด นั่งอยู่ซื่อๆแหมบ่ต้องเฮ็ดหยังบ่ต้องเฮ็ดหยังนี่คือจังอยู่หุ่นยนต์นี่แหม อยู่ซื่อๆแหละ
บ่เล่นน้ำได้ป่ะแม่โด
อื่นนะ ไม่อื่นนะเนี่ย
ว่ายากว่าให้ไปน้ำ
ห้าม
ไม่ต้องไปด้วยเลย
ห้ามให้อยู่กับยาแอเลย
ชิมไว้เนี่ย
เราจะเอาบ่
บ่เอาชิมไว้ อืม
ไว้มีแต่ฝ่ามือยาแล้วสิโป้งเอาคันดื้อ
พูนทำผู้เต้าหุ่นรับบ่อุ่นอยู่บ่ <laughs> หยองกันกับอีบินดา ย่านน้ำเหมือนบ่กัน
มามากินน้ำแล้วมากินน้ำแล้วมา
ย่านน้ำย่านไปสะ
No.
อืม
แล้วเมื่อไหร่หนูจะได้ไป
No.
โดะมาคำนึงด้วยข้าวเหนียว
เอามาหน่อย
จะกินลาบ
อืม
ลาบแซ่บอยู่นะ
ไม่ออกจากเยอะ
เดี๋ยวกูกล้ากิน
มาเลย
กินบ่เบิดกับครูไว้บัด
เฮ้ยมาแล้ว
อยู่อีกโดน
โอ้โห เออใครจะเข้าปาก
คืออยากอยู่ขึ้นคืออยากจูเนื้อ
แซ่บอยู่ เดี๋ยวบ่กล้ากินแล้ว
แต่ฉันไม่ว่างสิ
ข้าเฮ็ด ประเพณีบุญบั้งไฟซอยหมู่อยู่มัน
อืม
มันเป็นประเพณีเขาต้องเฮ็ดตามเขา
ได้กินลาบเนื้อลืมมาปิ้งไก่บ่
อืม
เอาบ่
เนี่ยไปกินเที่ยง
ฮึ อืม
ใส่กระห้อไปนะ
ว่า
เอาไว้นี่ละเอาไว้ให้ปลูก
แซ่บเถอะเด้อ มีแต่คนยองเนาะ
ลืม
แต่ทุกอย่างมากมา มีมือเมียมึงแซ่บอยู่เด้
ฮะ
กินได้เถอะ
กูว่าเรากินเต็มยศตะเกียยกหาก็กินมื้อนี่ละ
อยากเอาหวานกินได้บ่บ่
โอ้ยพอเลย
ว้า ไปใช่กูจ้ะ
โอ้พี่เลิก
มันอยู่ในเปลือก
กินคือได้ถึงไม่เดี๋ยวเนาะ
ส้มตี อ้าวหูแล้ววะ
อยากกินที่ตลาดนัดกับสมเด้นะ
เสียอะไรวะ
อยากกินเจ้าอะ
ไป
คนแน่
โอ้บ่หิวบ่
บ่เคยกินข้าวเช้าจากเธอ
ก็ดีก็ประหยัดไปคาบหนึง
มันก็ไปเปลืองน้ำแนวอื่นเด้
อืม
คุณห้องกูมันหมอบเบิดแล้ว
<laughs> ให้ไหม สปายสามกูติ โอ้
อืม
ว่าแล้วต้องมีเครื่องดื่มอยู่นี่เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นไปเปิดเห็น
อร่อยมาก
โอ้ยเริ่มไป นะคำอำลา
ใครจะอร่อยมากไปสู่ห้าสี่ล้าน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 
อันนี้เป็นลูกสมุนอันนี้
เดี๋ยวเอาให้มันเบิดหน่วยเด้อพ่อ
ล้าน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 
เราว่าเป็นไง
พ่อเด้อ
อันนี้อันนี้ลูกสมุนอันนี้หลานพระองค์อันนี้
แกะออกให้
พระบิดา
<laughs> ยัง พระบิดา <laughs> ก็ไปเถอะ
บอกเลยพระบิดาอิ่มรถสิ <laughs> บอกเลย
อย่าบอกเรื่องพระบิดากูก็เท่ากินได้ยังไงเนี่ย
คือกันเดี๋ยวควายกับข้อแข็งคือกัน ตะเกียบเมื่อนั้นกินหมูกระทะจนบ่แซ่บเว้าอยู่หั่นแหละเพิ่นก็เมาคือแต่ออบนี่หิวเอาหิวเอาก็อยู่ศูนย์ เห็นอยู่บอกขนมมันละห้าบาทน่ะปลาหมึกขนาดมันห้อยตามแพง กูศูนย์เด้ว่ะ อันเลือมๆมันสีงามมันลั่นพอเต็กเข้าไปอีกคนจนศูนย์
แบตก็ลงหมดแล้ว
จนบ่ได้บ่ได้
อืม คอยสาดหมูกระทะทิมก็ได้เด้อตะเกียบว่ะ เจ้ายักษ์เศร้าก็ได้ ก็แข็งเลย คนเมาเว้าเนาะ
แบตของมันก็ยังหมดแล้ว
คนกินเหล้าขาวเว้าเศร้าบ่เป็น
มึงมึงมึงจะไปน้องกูบ้า
อืม